สัมพันธ์หนึ่งพี่น้องที่รักครับที่อัลลอฮ์สร้างในดุนยายาอัลลอฮ์เป็นความสัมพันธ์ที่อัลลอฮ์สั่งใช้อัลลอฮ์สั่งใช้ยังไงพี่น้องกอดอร็อบบุกและพระเจ้าของเจ้าได้ทรงสั่งใช้เอาไว้อัลลอฮ์ตะบุดูอิลลาอียะเจ้าจงอย่าอิบาดัตต่อใครโดยเด็ดขาดนอกจากพระเจ้าอัลลอฮ์เป็นผู้เดียวพี่น้องดูว่าอัลลอฮ์ใช้อันดับแรกเลยอย่าอิบาดัตอย่าตออัตอย่าสยบแล้วอย่าฝ่าฝืนอัลลอฮ์โดยเด็ดขาดสองวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะอัลลอฮ์บอกและจงทำดีกับพ่อแม่ของเจ้าพี่น้องดูนะครับอิสลามเนี่ยสั่งใช้อิบาดัตอัลลอฮ์แล้วต่อมาคือพ่อแม่ถามว่าวันนี้เนี่ยเราวัยรุ่นลองถามตัวเราเองพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ที่โทรเรามาทุกวันทุกวันเนี่ย เบอร์อะไรบ้างที่โทรมาแล้วเรามีความสุขถ้าวัยรุ่นแน่นอนครับไม่มีคนอื่นนอกจากแฟนและความรักแต่ผู้ใหญ่หรือพวกเราทั้งหมดหรือวัยรุ่นเองแปลกไหมมันจะมีอยู่เบอร์นึงโทรเข้ามาทีไร น้อยคนที่จะดีใจว่าเบอร์นี้โทรเข้ามาถ้าไม่โทรมาถามว่ากินข้าวหรือยังก็จะโทรมาคุยเรื่องเดิมๆที่เคยคุยกับเราเมื่อ10 ปีที่แล้วบางทีโทรมาบ่นบ้างที่โทรมาไม่มีอะไรคุยเลยพี่น้องเบอร์นี้จะขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงระยะเวลาหนึ่งวันที่เรารำคาญวันที่เราเหนื่อยวันที่เรามาอีกแล้วมาเบอร์นี้มาอีกแล้วแต่เชื่อไหมครับแต่เชื่อไหมครับวันหนึ่งในชีวิตพี่น้องจะคิดถึงเบอร์นี้ที่สุดวันที่เบอร์มันไม่โชว์อีกเลยนั่นคือแม่ครับพี่น้องที่ผมไม่เอ่ยพ่อเนี่ยเพราะจุดเด่น ระหว่างความสัมพันธ์กับลูกต้องยอมรับว่าแม่เขาคือที่หนึ่งทำไมวันนี้เราจึงเป็นอย่างนั้นพี่น้องครับพระโทรมาบางทีใช้งานบางทีมีธุระบางทีต้องไปไอ้นั่นบางทีบอกมึงมาเดี๋ยวนี้เลยเคยเจอไหมติดธุระบอกไม่รู้มึงมาเลยพอระวังท่านอะไรเครียดแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วมาบางคนต้องดูอาก่อนรับดูอาเลยนะพี่น้อง ทำไมครับบอกนี่คือแม่แล้วแม่ จะเป็นแบบนี้ตลอดกาล
สิ่งหนึ่งที่จะได้ตายดีนะพี่น้องอย่าเนรคุณพ่อแม่ คนเนรคุณพ่อแม่ไม่ตายดีนะครับพี่น้องบาปที่อัลลอฮ์จะลงตั้งแต่ดุนยานั่นคือบาปเนรคุณพ่อแม่ บางครั้งบาปเนรคุณพ่อแม่พี่น้องเคยเจอไหม ชีวิตหนึ่งเดี๋ยวมีปัญหาไอ้นั่นเดี๋ยวเกิดปัญหาไอ้นี่เดี๋ยวมีเรื่องเดือดร้อนไอ้นั่นเดี๋ยวมีเรื่องเดือดร้อนไอ้นี่เช็คได้แล้วพี่น้องเราเนี่ยสองบาปที่อัลลอฮ์ลงแบบนี้เลยหนึ่งเนรคุณพ่อแม่สอง เราเคยอาธรรมต่อใคร บาปอาธรรมคนติดจรวดนะครับพี่น้องไม่ต้องรอกิยามะฮ์เห็นดุนยาเลย บาปเนรคุณพ่อแม่ไม่ต้องลันรอกิยามะฮ์อัลลอฮ์ให้เกิดในดุนยาเลย เช็คนะพี่น้องเรากับแม่เป็นยังไงบ้าง เราอาธรรมต่อใครไหม เราไปเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวธุรกิจติดเดี๋ยวไอ้นั่นละพี่น้องต้องเช็คถ้าอัลฮัมดุลิลละห์เราโอเคดีทั้งหมดไม่มีปัญหาอินชาอัลลอฮ์หวังว่ามันเป็นบททดสอบเพื่อจะทดสอบความซอบัต นะนี่ดุนยาสอบทุกวินาทีพี่น้อง